เราสามารถหมุนภาพเป็น3มิติทำให้เราเห็นภาพได้อย่างชัดเจนได้ทุกมุมของหลอดเลือด แม้กระทั่งหลอดเลือดที่ขนาดเล็กกว่า 0.5 เราก็สามารถเห็นได้ชัดมากกว่าการตรวจด้วยวิธีปกติทั่วไป อาการเราจะแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับ อาการแรกก็คือ 1 เราเจอโดยบังเอิญ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง เอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วนำมาซึ่งการตรวจโรคหลอดเลือดสมอง และการค้นพบหลอดเลือดสมอง เป็นความโชคดีของคนส่วนนั้นที่เราตรวจเจอก่อนที่มีอาการและทำการรักษาโดยทันท่วงทีนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2 ผู้ป่วยมักจะมีอาการตั้งแต่ปวดศีรษะเฉียบพลัน มีอาการชักเกร็งกระตุก มีแขนขาอ่อนแรงคลื่นไส้อาเจียนนะครับหรือว่าเดินเซ อาการเหล่านี้นะครับเป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมองทั้งสิ้น ส่วนใหญ่จะได้รับการตรวจที่โรงพยาบาลและได้รับการสืบค้นและทำการรักษาต่อไปครับ การตรวจ ด้วยสายสวนและฉีดสารทึบรังสีนั้น เราจะสามารถเห็นความผิดปกติได้ตั้งแต่หลอดเลือดที่คอ ขึ้นไปถึงหลอดเลือดสมอง ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดเส้นเล็ก หลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ เราสามารถหมุนภาพเป็น3มิติได้ทุกมุมของหลอดเลือด แม้กระทั่งหลอดเลือดที่ขนาดเล็กกว่า 0.5 เซนติเมตร เราก็สามารถเห็นได้ชัดมากกว่าการตรวจด้วยวิธีปกติทั่วไป การตรวจด้วยวิธีการใส่สายสวนและฉีดสารทึบรังสีนั้น สามารถวินิจฉัยโรคหลอดเลือดที่ผิดปกติได้ทุกประเภท ตั้งแต่ตรงบริเวณคอและสมอง ไม่ว่าจะเป็นความผิดปกติทางเลือดแดง เช่น หลอดเลือดสมองโป่งพอง หลอดเลือดสมองขอด หลอดเลือดสมองตีบ หลอดเลือดสมองอุดตัน แม้แต่กระทั่งหลอดเลือดสมองรั่วที่เกิดจากหลอดเลือดแดงเชื่อมกับหลอดเลือดดำโดยตรง นอกจากนี้ยังบอกถึงความผิดปกติของทางเดินของหลอดเลือดดำได้เช่นกัน ถ้าผู้ป่วยท่านใด มีปัญหาหรือข้อสงสัย หรือต้องการทำการตรวจด้วยวิธีนี้ สามารถเข้ามาปรึกษากับแพทย์ประจำศูนย์สมองและระบบประสาท โรงพยาบาล Nakornthon ได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง